ภาเวนะ สังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สังฆานิ ผู้ที่มีผ้าไตรมาวางที่ ผ้า
ครับทางเจ้าภาพเนาะก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะด้วยความเคารพนะครับ หรือว่า ต้อนรับการทักทายของทางเจ้าภาพอาจไม่ทั่วถึง ก็ขอใช้เสียงนี้การสัมพันธ์ กล่าวขอบคุณนะทุกทุกท่าน ครับ ช่วงนี้ นะครับ ลูกหลานลูกหลานมาวางดอกไม้จันทร์เลยครับญาติญาติพี่น้อง ท่านใดที่ยังไม่ได้วางดอกไม้จันทร์นะครับเชิญครับ นะยังทันนะครับยังมีเวลา นะมาวางดอกไม้จันทร์กัน เดี๋ยวเราไปตั้งขบวนที่เมนเลยนะครับช่วงนี้ ก็เรียนเชิญนะครับ อาจจะจัดไทยถือรูปถือตะเกียงถือธูปนะครับสามคน นะฮะ ยกทีละอย่างครับยกทีละอย่าง ตะเกียงใครถืออีกคนหนึ่ง ใช้สามคนนะสามคน ครับ